สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง เอ อี ซี ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง โรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้ตอบโจทย์ตลาดแรงงานทางทะเลโตแรงสวนกระแสอาชีพทั่วไปเปิดรุ่นใหม่ปั้นนักเดินเรือไทยสู่สายงานระดับโลกโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้ได้จัดพิธีปฐมนิเทศนักเรียนใหม่หลักสูตรนายประจำเรือฝ่ายเดินเรือรุ่นที่สองประจำปีการศึกษา สองห้าหกแปด ณ โรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้เขตบางนากรุงเทพมหานครโดยมีนักเรียนใหม่เข้าร่วมจำนวน สี่สิบห้า คนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพพาณิชย์นาวีอย่างมีคุณภาพภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติหลากหลายภาคส่วนเข้าร่วมพิธีและให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมดังนี้นายวงศกรนราธาวาผู้อำนวยการกองมาตรฐานคนประจำเรือกรมเจ้าท่าคุณบุญสนองตัญญสิทธิ์ประธานบริหารโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้และเป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภาในพิธีปฐมนิเทศนางสาววิศวานีสหพัฒนประเสริฐผู้ถือใบอนุญาตโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้ได้กล่าวต้อนรับนักเรียนใหม่พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของอาชีพพาณิชย์นาวีซึ่งเป็นอาชีพที่มั่นคงรายได้สูงและเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดแรงงานทางทะเลทั่วโลกโดยในปีที่ผ่านมาอัตราการจ้างงานแรงงานไทยในภาคพาณิชย์นาวีเติบโตสวนกระแสโดยโตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงศักยภาพแรงงานไทยเป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติปัจจุบันตลาดแรงงานพาณิชย์นาวีทั่วโลกกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกำลังคนอย่างหนักโดยมีความต้องการแรงงานมากถึง สองแสน อัตราและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอีกหลายปีข้างหน้าโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้มุ่งมั่นเป็นแหล่งผลิตนักเดินเรือไทยคุณภาพเพื่อส่งออกแรงงานทางทะเล ไปทำงานกับสายเดินเรือระดับโลก เราเน้นการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากลทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อยกระดับอาชีพพาณิชย์นาวีไทยให้มีศักดิ์ศรีและแข่งขันได้ในตลาดโลก ดรอรทัย วงศ์หิรัญกรชัย ผู้บริหารโรงเรียนกล่าวว่า พิธีในครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกของนักเรียนเดินเรือรุ่นใหม่ ที่จะก้าวสู่เส้นทางสายอาชีพพาณิชย์นาวีที่มั่นคง พร้อมเป็นตัวแทนแรงงานไทยในเวทีโลกต่อไป
กิจกรรม ผู้มีเกียรติ บุคลากร ผู้ปกครองทุกท่าน ปฐมนิเทศ นักเรียนใหม่ หลักสูตร
มีเกียรติในในงานนี้แล้วก็ผู้ปกครองและน้องๆทุก ๆ ท่านนะครับนะฮะให้ออกไปด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะได้พัฒนาอย่างที่ท่านผอท่านประธานบอกว่าเราจะต้อง
ให้เข้าใจอาชีพพาณิชย์นาวีมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังทำไม่สำเร็จก็สำเร็จในชีวิตการทำงานของพวกเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปี ห้า ปีนะ ในสายเรือของพี่วินนี่อยู่ค่ะ ปีได้ถึงให้ทุกคนนะคะ จำวันนี้เอาไว้ว่า
นะครับ แล้วก็ ผู้ปกครองนะครับรวมถึงครูที่สอนส่วนมาก หนึ่งเราสอนในเรื่องทฤษฎีเป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิศวดีสาพัฒนประเสริฐนะคะ เป็นผู้บริหารโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้ วันนี้ค่ะ เป็นวันปฐมนิเทศของนักเรียนหลักสูตร นายประจำเรือ ฝ่ายเดินเรือ รุ่นที่สองของโรงเรียนนะคะ วันนี้เรามีปฐมนิเทศนักเรียนจำนวน สี่สิบห้า คนค่ะ แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เติมเต็ม สี่สิบห้า คนนี้ให้กับวงการเดินเรือไทย ให้เขาเนี่ยจะไปเป็นนักเดินเรือที่เป็น สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในอนาคต หลักสูตรของโรงเรียนการเดินเรือสปีดดี้ค่ะ มีหลักสูตรลูกเรือแล้วก็นายประจำเรือ แล้วก็เป็นอาชีพทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมีรายได้สูง หลักสูตรของเราหลักสูตรลูกเรือหลังจากเรียนจบแล้ว จะมีรายได้ถึงเดือนละ สามหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะคะ ส่วนหลักสูตรที่เราเปิดวันนี้คือหลักสูตรนายประจำเรือ จะใช้เวลาเรียนประมาณ เก้า เดือน หลังจากจบหลักสูตรแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้รับเงินเดือนอยู่ราวๆ แปดหมื่น บาท เห็นไหมคะว่าอาชีพด้านพาณิชย์นาวี เป็นนักเดินเรือ สามารถที่จะทำเงิน แล้วก็สร้างโอกาสให้กับครอบครัวได้เป็นผู้ที่มีรายได้สูง และเป็นนักเดินเรือ ซึ่งจะทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในอนาคต แล้วก็วันนี้พี่วินนี่ก็เห็นว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราต้อนรับน้องๆทั้ง สี่สิบห้า คนให้มีอาชีพ เป็นนักเดินเรือพาณิชย์ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับสากลได้อีกทั่วโลกเลยนะคะ อาชีพพาณิชย์นาวีณปัจจุบันนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างขาดแคลนนะคะ แล้วก็ยังมีความต้องการในตลาดการเดินเรือสากลอีกจำนวนมาก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าทุกคนที่สนใจอะค่ะ และอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็มาประกอบอาชีพด้านพาณิชย์นาวี ก็อย่าลืมโรงเรียนการเดินเรือสปีดี้นะคะ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน